ปลาตองปลาก้าปลากระสูบปลาขาวโอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่ปลาพี่น้อง
เรื่องนี้ ไม่ได้ซ้ำลงไปตอนแรกหนึ่ง
ตอบเข้ามาแล้วบ่
ตอมออกปลาครับ ลากตะข่ายขึ้นมาครับพี่น้องครับ ปลาน่าจะเข้าหลายอยู่ครับจุดนี้นะครับ
อันเร็วๆแล้วบ่
อืม พยายามดึงนี่
กินอย่างเดียว
พยายามสาพร้อมตะกองไว้
โอ้ยลูก
โอ้โหไปมาแล้วพี่น้องเลย
ไปเถอะบ่เป็นหยัง
อย่ามันลงไปนะแม่
ไปตัวหนึ่งครับไปตัวหนึ่ง
มันดองสูงไหม
ดึง
อืม
ดึงเลย
ยกไปแล้วไม่คุบป่านะแม่
เดี๋ยวพอ
ปลาสุดท้ายครับพี่น้องก่อนกลับบ้านครับ
อืมจะมัดไปด้วยนะ
เข้าอันเนี้ยพี่น้องเอ้ยเข้าอย่างแบบสุดยอดเลยครับ
อ้าตัวทั้งนี้ก็มีได้นะบัด
ขอลงไปเลยบัด
มันจะเป็นนะ
สาธุ
ที่ขาดที่ตัวนี้ ลงมาเยโน่
ปล่อยมา ท่านเป็นแยงน่ะลงมาดึงแยงขึ้นไป ไม่ต้องสั้นลงมาก็ได้ตัวเทิงนะ
อย่าฟ้าแม่
มาขาวแล้วมางามแล้ว
เออ
เก็บเอาเลยครับ
ตัวตีกระตมนี่สั้นลงมา ดึงแยงมาเก็บ
ปลาในตีนมันก็มีด้วยครับนี่บนนี้นี่หลายแห้ง
นี่รถดึงจ้ะ เดี๋ยวนี่แม่นรถดึง
สอนปลาครับพี่น้อง ปลาตองปลาก้าปลากระสูบปลา ปลาขาวแล้วก็ปลาเก็ดแลบพี่น้องเอ้ยแล้วก็
เดี๋ยวลงมาพี่ก่อน
แม่เสียง
ปลาสกางครับหลายนะ
ก็เอากระสอบมานะแม่ กระสอบปลา
มาทุ่งแยงเขาละ กระสอบน้องใส่แต่ปลาตองเขาละ เต็มบน ปลาสกาง
นั่นน่ะบัด บัดเอาไปตองนี่
ปลาตองกายตัวเล็ก
ปลายังครับอันนี้ปลากินแลบ
เทศแห้ง
ครับ
แพตากแดดเดียวทอด
ปลากินแลบ โอ้ยแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยครับ
ตำมะฮุงแซ่บตำมะทั่ว
ส่วนปลาดิพี่น้องเอ้ย
ปลาสอย
ปลาสวย
ปลาสอยใหญ่ของปลาสอยคุ้ยแต่ก่อน
ปลาซอยปลาสวยงามเนาะตัวมันเนาะ
ปลาสอย
ครับ
ก็ตองหมดแล้วว่าตัวนั้นน่ะ
ปลาบูบ่เห็นเนาะครับปลาบูเนาะ ปลาตองพี่น้องเอ้ยโอ้พอดีงามเลยครับ
ตัวพอดีละ
ครับ จัดการเลยมาเลยครับลาบลาบอย่างรับรับเหลวเนาะ
แล้ว
รับเหลวปลาตองครับพี่น้อง
ปากกาน่ะไข่นี่แม่ว่าปากกาน่ะ
พี่น้องครับบรรยากาศยามแลงครับหากินมานะครับพี่น้องครับล้อมเอาปลาห้วยแคนครับที่ท่าพนมครับ ที่ปลาลาเตียบครับพี่น้องปลาซิวเอาครับตัวใหญ่ครับ
ปลานี่เนาะ
อืมปลาซิว
เด็ดหัวกินเลยพี่บัสครับ
<laughs>
กระสอบหายไปแล้ว
ที่ใส่นั่นน่ะ
มันหยัง มันเต็มบ่คือบ่พันได้เต็ม
มันแน่นนะ
มันเหม็นแล้วนะ
เล่นบ่เป็นหยังใส่ให้เต็มเลยมักหลายๆบ่แม่นบ่ จะฝากไม่เท่า <laughs>
บางกินแล้ว
ได้ปลาเต็มเนียงเลยครับพี่น้องสองเยียงครับ
เอาใจนี้นะ
ยังเหลืออีกหลายครับฝั่งนี้ครับ
ไล่แถวเครื่องหนึ่งแม่นเลย ไปสอบมันก็จะขาดแล้วนี่ปลามันดิ้นเพราะมันละปูดเนาะ
กระสอบเก่าเนาะ ผลงานในการหาปลาธรรมชาติครับห้วยแคนครับพี่น้องทีมงานพี่สมบัติครับพี่น้องพาพาหาอยู่หากินครับได้หลายแห่งครับพี่น้อง ครับ พาปลาหรือว่าล้อมปลาห้วยแคนที่อำเภอท่าพนมหาอยู่หากินมาเฮามาหลายครับ